เป็นข่าวที่น่าตกใจนะครับเมื่อติอาโก อัลคันตาราอดีตมิดฟิลด์ liverpool ประกาศแขวนสตั๊ดเสียแล้วนะครับทั้งที่เขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ สามสิบสาม ปีเท่านั้นครับเขาอยู่กับ liverpool มานาน สี่ ปีนะครับก่อนที่จะอำลาสโมสรเมื่อเดือนที่แล้วเนื่องจากว่าหมดสัญญาฤดูกาลที่ผ่านมาครับเขาประสบปัญหาอาการบาดเจ็บมาโดยตลอดก็เลยทำให้สโมสรตัดสินใจไม่ต่อสัญญาใหม่กับเขาครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังรายงานว่าหลังจากที่ติอาโก้ได้พิจารณาเห็นแล้วนะครับว่าการหาสโมสรใหม่คงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนต่อเนื่องอย่างเขาทำให้เขาตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพเลยดีกว่าครับติอาโก้ประสบความสำเร็จนะครับด้วยการเป็นแชมป์กับสามสโมสรใหญ่ในยุโรปทั้ง barcelona bayernmunich และ liverpool ครับซึ่งน้อยคนนักที่จะทำได้เขาเริ่มเล่นฟุตบอลกับบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ได้แชมป์ลาลิก้าไปสี่สมัยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็แชมป์โคปาเดลเรย์อีกรายการละหนึ่งสมัยครับหลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเมื่อปี สองพันสิบสาม และคว้าแชมป์บุนเดสลีกาไปอีกเจ็ดครั้งครับหรือเรียกได้ว่าได้แชมป์ที่เยอรมันกันทุกปีนะครับมิดฟิลด์สเปนคนนี้นะครับยังมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้บาเยิร์นมิวนิกได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับ liverpool นะครับด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์น่าเสียดายที่เขาประสบปัญหาบาดเจ็บหลายต่อหลายครั้งในช่วงที่อยู่กับทีมหงส์แดงครับแต่ตอนที่ฟิตสมบูรณ์ดีเขาก็คือพ่อมดในสนามเลยทีเดียวเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาได้ลงสนามไปเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นเนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บสะโพกและกล้ามเนื้อดังนั้นเมื่อสโมสรไม่ต่อสัญญาเขาจึงต้องอำลา liverpool นะครับเช่นเดียวกับเจอร์เก้นคล็อปและโจเอลมาติปเพื่อนร่วมทีมคงไม่ต้องอธิบายถึงความเก่งกาจของเขานะครับว่าอยู่ในระดับไหนเพราะจากการที่ได้เล่นในสามสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้คงมีไม่กี่คนเท่านั้นครับที่ทำได้เจอร์เก้นคล็อปเคยกล่าวว่าถ้าคุณชอบฟุตบอลที่สวยงามคุณต้องรักเตียโก้และนั่นคือความจริงครับ